สวัสดีครับ ผมต้ามาสารคามนะครับ มาดู Honda Civic นะครับ ตัวนี้นะครับ ปี 2005 นะครับ จด 2006 นะครับ สวยๆนะครับ จากต้าสารคามนะครับ สภาพข้างนอกก็โอเคนะครับนะครับ สวยๆนะครับ จากต้าสารคามนะครับ ตัวนี้เป็น 4 สูบนะครับ เป็นเครื่อง 2,000 นะครับ 155 แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้ Honda Civic นะครับนี่ครับภาษี68นะครับภาษี ครับ ภาษี68นะครับ สีสันก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ตามสภาพนะครับ ตัวนี้ไปดูข้างในนะครับ ลักษณะดีนะครับ รถไม่เคยชนหนักมาครับ ดูนะครับ เม็ดอาร์อะไรก็เหลือนะครับ เหลือครบนะครับ ข้างประตูนะครับ ข้างในสภาพข้างในนะครับแอร์เย็นนะครับ เบาะหนังนะครับ ก็มีนี่ครับตามสภาพนะครับ เกียร์ออโต้นะครับแอร์เย็นนะครับ เบาะหนังอย่างดีนะครับ ครับ สีสันก็โอเคนะครับข้างในนะครับ สวยงามมากครับ บอกเลยนะครับ ข้างในครับ กระจกใช้ได้ทุกบานครับ ขึ้นลงครับ เดี๋ยวไปดูว่าวิ่งได้กี่ นะครับ เข็ม 400,000 450,000นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปฟังเสียงเครื่องครับ กับเครื่องก็ประมาณนี้ครับ สตาร์ทแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องครับ เบามากครับ เครื่องนะครับ นะครับเครื่องนิ่งมากครับ ไม่มีไอนะครับ เครื่องนะครับ เงียบกิ๊บนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ สวยๆนะครับ จากต้าสารคามครับ ขอบคุณครับ ราคานะครับ เอาไป 98,000ครับ ลืมบอกราคานะครับ 98,000สำหรับต้าสารคามครับ ขอบคุณครับ